The faster we're falling, we're stopping and stalling.
ตอนนี้ผมก็อยู่กับทางด้านของไอ้รถถังนะครับหรือว่าเจ้ากงธเนศ เบญพาดนะครับที่วันนี้ยิงฟรีคิกสุดสวยระยะไกลอีกแล้วนะฮะทำให้ศรีราชาเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะกระบี่ FC ไปได้3-1 เดี๋ยวนี้ผมจะถามเจ้าตัวนะครับว่ารู้สึกอย่างไรว่าในการทำประตูในครั้งนี้เนี่ย แฟนบอลนี่ถูกใจกันเหลือเกินอ่ะเจ้ากงรู้สึกอย่างไรบ้างครับกับลูกนี้
ก็ดีใจมากครับที่ทำให้ทีมคลายความกดดันไปได้เยอะครับพอเรามาได้ลูกที่ 2-0 แล้วก็มาได้ของ พี่เรวัตอีกเป็น 3-0 ก็ ทีมก็โอเคขึ้นแล้วครับ
ปลดล็อกเลยไหมตอนแรกอึดอัดไหมก่อนที่จะได้ประตูนำ
ปลดล็อกครับเพราะมันอึดอัดมากเลยเพราะกระบี่เขาก็มีความเร็ว พวกศูนย์หน้าเขาครับ
หลายคนสังเกตเห็นว่าก่อนที่จะยิงเนี่ยมีการหันมามองโค้ชแดงก่อน เดินมา
ครับ
มีการส่งซิกอะไรกันก่อน
ก็เหมือนจะถามว่าให้ยิงเลยหรือเปล่า
พี่แดงว่าไง
พี่แดงก็พยักหน้าครับ
เอาเลยเอาเลย <laughs> แล้วก็กดไปจังหวะนั้นแวบแรกที่เห็นบอลเข้าประตูเนี่ย
<chuckles>
ใจตอนนั้นโอ้โหแบบ โล่งแล้ววิ่งไปกระโดดโค้ชแดงนี่รู้สึกยังไงกระโดดกอดโค้ชแดง
ดีใจมากนะครับที่พี่แดงเขาให้โอกาสผมมาเล่นได้หลายนัดแล้วครับก็ภูมิใจมากครับ
ฟอร์มตัวเองตอนนี้พูดถึงฟอร์มตัวเองหน่อยดีกว่า พอใจหรือยังมีอะไรที่ต้องแก้ไขบ้าง
ยังไม่ค่อยพอใจครับเพราะว่าสภาพร่างกายยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ก็อยาก อีกสักพักก็ว่าจะ เล่นเวทเสริมขึ้นครับ
ครับผม
เพราะชนกับต่างชาติวันนี้ <chuckles> ชนกับพวกดำ <chuckles>
อ่ะตอนนี้สุดท้ายฝากถึงแฟนคลับ ฟุตบอลชาวชลบุรีแล้วรวมถึงศรีราชาซูซูกิ FC หน่อยครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาเชียร์กันที่สนามศรีราชาซูซูกิสเตเดียมครับก็อยากให้มาเชียร์อย่างนี้ทุกๆนัดครับไปนอกบ้านถ้าใกล้ๆก็อยากให้ตามไปช่วยกันเชียร์ครับ
ครับผมเป้าหมายของตัวเองครับ
ก็ ถ้ามีโอกาสอยากจะติดชุดซีเกมครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับก้งครับขอบคุณครับ